สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเบสนำเทป San-x ที่เบสได้มาจาก ไอ จี นะคะ Marionette underscore n มารีวิวให้ดูกันค่ะ ขอขอบคุณทางร้านมากๆเลยนะคะ ที่ส่งเป็นเทปน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้เบสรีวิวแล้วก็ได้ใช้ด้วยนะ ร้านนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่งของมาให้เบสเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยมันมีลายอะไรบ้างเนาะก็เริ่มจากอันแรกสุดเลยค่ะ เป็นเหมือนกับตัวเทปสามม้วนนะคะ ในแพ็กเกจแบบนี้ลายลีลักคุมะสีชมพู โอ้โห อยู่ในแพ็กเกจคือน่ารักมากๆเลยนะ อันนี้เป็นตัวแรกนะคะ ตัวต่อไปค่ะเป็นเทปปลาวาฬนะคะ ไม่ใช่ปลาวาฬเทปวานจินเบซันนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเทป ลีลักคุมะนะคะ เป็นเหมือนขนมอะที่เบนเห็นเป็นเหมือนอ่า ครีมโคนอะไรพวกนี้นะคะ เป็นขนมหวาน ซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปแกะแพ็กเกจแล้วก็ลองมาดูลายกันนะคะ ว่าแต่ละลายเนี่ยสวยงามขนาดไหนค่ะ ค่ะเบสขอเริ่มจากอันแรกก่อนละกันนะคะ เป็นตัวลีลักคุมะนะคา อ่าอะไรคาคาร่าเหรอคะคาราคาร่า คารา tape set นะคะ three designs ดูสิ สีหวานมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันชึบเบสทำแพ็กเกจขาดอีกแล้ว โอ้ยไม่นะทำไมมันทำไมมันขาดล่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเอาเทปสกอตเทปติดได้นะ เบสเป็นคนแบบนี้แหละ เฮ้ย แกะทีไรก็ทำแพ็กเกจขาดทุกคลิปเลยจริงๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเทปทั้งสามม้วนกันนะคะ ลายรู้สึกจะไม่เหมือนกันนะ ก็เบนมีสมุดเทปนะคะในคลิปนี้ คือเบสจะแบ่งประเภทของเทปอยู่ไง คืออย่าง Sanrio เนี่ยเบสก็จะไว้หน้าแรกๆนะคะ Sanrio นี่มีประมาณสองร้อยหนึ่งม้วนนะ San-x นี่จะอยู่หน้านี้นะคะ San-x มีน้อยเห็นว่ามีสิบกว่าม้วนเอง เดี๋ยวเราจะมาใช้หน้านี้นะคะ แล้วก็ลายอื่นๆเนี่ยจะอยู่เนี่ยอย่างอันนี้จะเป็นลายปกตินะคะ ลายดิสนีย์ลายอะไรจะอยู่ด้านหลังลายเซเลอร์มูนนะคะ ก็แนะนำใครมีเทปทำแบบนี้ก็ดีนะคะ จะได้รู้ว่าเรามีเทปลายอะไรบ้างนะคะ สะดวกต่อการค้นหามากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูลายแรกกันนะ เป็นลีลักคุมะนะคะ ตายและเล็บ เพิ่งเติมเล็บมา <laughs> เล็บพัง เพิ่งเติมเล็บมานะคะ โอเค อ่า มาดูกัน อ๋อ มันก็จะเป็นลายแบบดอกไม้นะคะ น่ารักจัง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเอาทุก เอาให้ทุกคนดูนะคะ นี่ เป็นแบบเป็นดอกไม้เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย อันนี้เป็นลายแรกนะคะ ลายที่สองมาดูกัน ลายนี้ ลายที่สองก็เป็นดอกไม้ค่ะ แต่ว่า character เขาก็จะดูแบบ อ่า เป็นหัวหัวแบบนี้มากกว่านะคะ ต่อไปค่ะ ลายที่สามค่ะ เป็นตัวนี้ก็จะออกแนวเป็นดอกไม้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นดอกไม้แบบตัวสีเทปอะมันจะเป็นสีขาวนะคะ สลับกับสีชมพูนะ นะคะ ติดไหมเนี่ย อืม โอเค ก็คือเขาจะเป็นดอกไม้เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะสลับสีขาวชมพูนะคะ เนื้อเทป นี่คือลายที่สามนะคะ โอ้ยสวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็คือมันก็จะไม่ซ้ำกับลายเทปที่แบบเบนมีอยู่แล้วนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเอาไว้สำหรับทำสรุปสอบได้นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวนี้กันบ้างค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น อาลีลาคุมะนะคะ เป็นตัวขนมใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมคะ เป็นลีลาคุมะขนม อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แกะยากนิดนึง อ่ะ โอเค แกะออกมาแล้วนะ ชุบชุบชุบ นี่นะคะ ลากออกมาสีเขาก็จะแบบพาสเทล พาสเทลนิดนึงนะ ก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวนะ เป็น แบบนี้ อ่ะ โอเคค่ะ เห็นไหมลายเขาก็จะออกแนวเป็นแบบ ขนมหวานนะคะ มีตัวครีมโคน มีไอศครีมคัพเค้กอะไรพวกนี้นะ และอันสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ จินเบซันค่ะ ซึ่งเป็นตัวอาวานของ San-X นะคะ เบสเผลอทำ คอลเลกชันเทป ไม่ใช่คอลเลกชันเทป อาเดคอรัสเทปของมิสุธรรมะตกนะคะ ขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งอ่ะ โอเค ตัวนี้นะคะเป็นจินเบซัน ก็เบสเคยมีลายจินเบซันเป็นลายนี้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นคนละลายกับที่เบสเคยมีนะ เราแกะมาดูกันค่ะ อืม นี่นะคะ จิเมซันก็เป็นลายที่น่ารัก อุ้ยแต่ลายนี้น่ารักมากเลยนะ น่ารักกว่าลายที่เบสมี ลายที่เบสมีจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นตัวนี้ นี่มาดูลายใกล้ๆกันนะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เบสขอขอบคุณร้าน Marionette underscore n ใน ไอ จี มากๆเลยนะคะ ที่ส่งเทปลายน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้เบสใช้ทำสรุปสอบค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ย สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ที่ ไอ จี Marionette underscore n นะคะ อุดหนุนร้านนี้กันเยอะๆนะคะ นอกจากของที่เบสรีวิวในคลิปนี้เนี่ย ยังมีอีกมากมายเลยค่ะ ก็โดยรวมที่เบสรีวิวเนี่ย ใครไม่สะดวกไปที่ช็อปในร้านนี้ก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sanrio Disney หรือว่า San-x ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเบสจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ดูว่าเบสเนี่ยจะมารีวิวอะไรค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย